นี่มาจากไหนบ้านอยู่ไหน
มาจากอุดรครับ บ้านอยู่อุมุงครับ อยู่อุมุงอำเภอหนองซอครับ จังหวัดอุดรครับ
อุดร พาอะไรมาบ้างเนี่ย ทหารใหม่เนี่ยกลับจากลา
ครับ
มีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
ไม่มีครับ เปิดช่องล็อก
ใช่หรือเปล่าเปิดให้ดูดิ
ใช่ครับ
แล้วถามว่าทหารไม่ตัดจ้างคนนั้น ที่เป็นว่างงานอะ
ได้ได้เอาไปได้ เฮ้ยมีอะไรถุงยางด้วยเหรอ ฮะ
ไว้ขัดรองเท้าครับ
พกไปไหนถุงยาง สายเหลืองหรือเปล่า
ใช่
ฮะ
ไม่ครับ
ไหนถอดหมวกดูที่ผมยาวไหม
ไม่เหลือครับ
อ่าผมก็ไม่ตัดกี่คดีแล้ว เล็บ
แหวนแหวนถอดออก
แหวนโอ้โหใส่แหวนทองเลย รับฝากหมูรับฝากเอาไหม เอาไปลุกลุกลุกขึ้นยืนก่อน นู่นเห็นนู่นไหม ปลายสุดของคอนกรีตอ่ะ วิ่งไปแล้วเก็บหินมาหนึ่งก้อนไป คดีผมยาวเร็ว
คนเดียว ว่าอื่นเราไปหลายคนเราเราเพิ่งกลับมาไง เราแต่งตัวลงมาเลย หมู่เขาเขาย้ายกองมาไหนครับ ย้ายหมด
ไหนหิน เอามา โอเคหนึ่งก้อนครบ หนวดโคก็ไม่โกนทีหลังกลับจากลามต้องให้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกหน่อยเข้าใจไหม
ครับ
เอาทำท่าดูที่ ทหารใหม่ แถวตรง ซ้ายหัน เอ้ยกลับหลังหัน เอ้ยมึงกลับกลับกี่วันวะมึงลืมแล้วเหรอ เฮ้ยหมุนตั้งไง โอ้ยดีดีไอ้เหี้ย กลับหลังหัน โอ้เหวี่ยงทั้งตัวเลยเหรอ ขวาหัน ในซ้ายเนี่ยครับ เอารายงานยืดๆหน่อย
ผมพลทหารจิรวิทยา ครับ
อยู่ด้วยไหน
อยู่ร้อยสองครับ
โอเครู้เรื่อง